สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกันหน่อยนะ วันนี้วันเดียว วันนี้วันอะไรนะ วันอังคารนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าฟิวเจอร์มันลงอ่ะบิตคอยน์เหลือ 64,000นะ ก็ถามว่าลงได้กว่านี้อีกไหม ส่วนตัวคิดว่านะ เดี๋ยวไปดูราคาก่อน ดูกราฟก่อน ดูตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ <laughs> ก็จะ 73,000อ่ะ ถ้าเกิดมันจะลงไปจริงมันก็ลงได้ถึง 50,000นะ คิดว่านะ ประมาณเอาอะแต่ไม่รู้อาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วก็เด้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องลงไปถึงตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เด้งก็ได้นะ คิดว่าตอนนี้มันลงอย่างงี้ไม่ได้เรื่องแปลกหรอก ไม่ต้องไปตกใจ อย่าไปตกใจมัน ก็วันนี้ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอก เพราะว่าไม่ได้ตกใจนะ เรื่องปกติฟิวเจอร์ลงแต่วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัวนี้หน่อย ICP ICP นี้มันดีไหม เพราะมีคนในคอมเมนต์อ่ะเขาคอมเมนต์มาว่า เหมือนกับว่าถามเหมือนถามเราเราก็จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะเขาเหมือนกับว่าตัว ICP ซื้อได้ไหมดีไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวคิดว่า คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็คือ ICP ก็เหมือนกับตัว Bitcoin นี่แหละ เหมือนกันอ่ะ แต่ Bitcoin อ่ะมันเหมือนเป็นตัวใหญ่ไง อันเนี้ย ICP ก็เหมือนเป็นตัวเล็กไง เท่าที่ส่วนใหญ่อ่ะสำหรับวิธีคิดของแอดมินนะที่จะซื้อตัวเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า search ข้อมูลแล้วอ่ะเห็นคนก็เชียร์ตัวนี้กันก็มีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเหรียญที่คล้ายๆบิตคอยอ่ะคือเป็นเหรียญมันไม่ได้ใช้แบบมันก็คือว่าเป็นเหรียญรองนะรองจากบิตคอยอะไรพวกเนี้ยเป็นเหรียญที่แบบมีอนาคตอ่ะที่คนเขาพูดถึงว่ามันมีโอกาสขึ้นไปได้50 บาท60 บาทอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะมันเหมือนเหรียญมีหน้าที่ที่แบบเป็นเหรียญรองอ่ะเหรียญบิตคอยอ่ะใช่ไหมเป็นเหรียญหลักไอ้ตัวนี้เป็นเหรียญลอยแล้วเป็นเหรียญรองแล้วก็เก็งๆไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีด้วย ถามว่าบางคนกลัวว่าอยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นไปตรงไหนอ่ะส่วนตัวคิดว่า50-60 บาทนี้เราว่าน่าจะได้นะเผลอๆอาจจะไป100ก็ได้นะเป็นไปได้นะตัวเนี้ยเก็งอ่ะมันก็คือจะไปถามว่ามันจะแน่นอนไหมที่ขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าเหรียญมันก็ต้องเสี่ยงอ่ะนะเราก็ต้องเก็งอ่ะบางทีเราเก็งผิดเก็งถูกอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแอดมินอ่ะใช้สัญชาตญาณอ่ะคิดว่าเหรียญเนี่ยมันน่าเก็งเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเหรียญที่แบบมันจำไม่ได้ว่าเคยอ่านเจอว่ามันเป็นเหรียญที่เร็วๆอ่ะทำธุรกรรมได้เร็วอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องสนใจมันหรอกเพราะว่ามันไม่จำเป็นว่าเหรียญที่ทำธุรกรรมได้เร็วๆแล้วมันจะขึ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เอาเหรียญนี้ขึ้นก็ได้หรือจะแต่หรือมันอาจจะทะลุนิวไฮเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันก็คือความเสี่ยงที่ต้องรับนะเราก็มีหน้าที่แค่เก็งอย่างเดียวเก็งให้ถูกแล้ว <laughs> แต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยมีสัญชาตญาณนะว่าตัวเนี้ยจะมาก็เลยซื้อไว้ก่อนเพราะว่าความจริงมันขึ้นมาตั้ง 2,800 อ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยไปได้ไงอ่ะนั่นเมื่อนานมาแล้วอ่ะช่วงที่มันฮอตๆอ่ะปีไหนไม่รู้เดี๋ยวดูหน่อย ปี 2021 อะเดือน 5เนี่ยเห็นป่ะแล้วก็ลงมาอย่างเดียวเลย อาจจะไม่รู้ แอดมินตอนนั้นยังไม่ได้เล่นเลย เนี่ยแล้วก็เดือน 9เดือน 10ก็ลงนะไม่รู้มันมีปัญหาอะไรไม่ได้สนใจอ่ะแต่สนใจตรงช่วงที่มันขึ้นนี่แหละแล้วเราคิดว่า จาก2บาทไป11บาทอ่ะก็ประมาณไม่ได้เยอะนะถ้าเกิดเทียบกับเหรียญบิตคอยน์อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะซื้อได้วันเนี้ย Market Cap เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ICP โห โห no data เดี๋ยว <laughs> แม่งบางทีก็เป็นอย่างเงี้ยบางทีก็มันชอบ no data เนี่ย แสดงว่ามันเหมือนกับว่าแอปมันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันไม่ดูก็ได้ก็คือสำหรับ ICP ส่วนคิดว่าแอดมินอ่ะ ก็เป็นเหรียญรองจากเหรียญตัวรองอ่ะเหรียญรองอ่ะถ้าเกิดถามว่าอย่าง Bitcoin อ่ะเหรียญหลักใช่ไหมมันจะขึ้นได้น้อยอ่ะสมมติมันขึ้นได้เท่าตัวอย่างตัวเนี้ยแอดมินอ่ะเก็งไว้อ่ะก็ขึ้นได้ตั้ง10เท่านะแอดมินว่านะเป็น10เท่าได้ก็เลยมาซื้อตัวนี้มาเก็บมูลค่ากับตัวนี้ไงแอดมินก็เลยจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวทำท่าเดี๋ยวจะซื้อให้ดู เนี่ยขายเหรียญขายเหรียญ ETHFI ก่อนเนี่ยเพิ่งได้จากร้านแพดร้านภูมานะ เมื่อวานยังเห็นอยู่ 1,100 1,200 อ่ะวันนี้ลงมาก็ไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวไปดูราคาหน่อย โอเคราคานี้ก็พอขายได้อยู่เพราะว่ามันขึ้นไปทำไฮ5บาทย่อมา3บาทโอเคจะขายละ ขายก่อนเพราะว่าเราต้อง เอาเงินไปซื้อ เหรียญโอ้ ขายก่อนโอเคเพราะเรา ได้เวลาแล้วเพราะเหรียญมันลงไงไม่เดี๋ยวไม่ซื้อแล้วเหรียญมันขึ้น ถามว่าจะไปซื้อตัวไหนก็ซื้อตัว ICP นี่แหละซื้อให้ดูเลย ซื้อไอให้ดูเลยเนี่ย ICP ซื้อ แล้วดอกเบี้ยมันก็เยอะเลยนะ ICP อ่ะ 8% มั้งใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม 8% ชอบมากเลย ชอบมาก 8% ไม่รู้มี future ป่ะนะถ้ามี future ก็จะดีมากเพราะว่าเวลาจะขายอ่ะบางทีต้องใช้ future เพราะว่าเราล็อกเหรียญไงเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปต่อเนื่องนะเพราะว่า เวลาขายบางทีเราล็อกเหรียญอย่างเงี้ยเราไม่สามารถขายได้ไงแต่เราใช้ future ในการช่วยในการทำกำไรได้ในการเหรียญที่ยังล็อกอยู่อะไรเงี้ย มันมีท่ายากนะตรงนั้นอ่ะเก็บไว้ก่อน เอาของง่ายๆเอาตอนนี้ยังไม่ต้องใช้ไงใช้ของง่ายๆก่อน เรียบร้อยแล้วเห็นปะเนี่ยแอดมินก็จะมี ICP ประมาณ 40,000 ประมาณ 5,000 นะประมาณ 5,000 นะเห็นไหม สะสมมาเรื่อยๆ 5,000 กว่า ความจริงเมื่อก่อนมันน่าจะเยอะกว่านี้นะประมาณ 6,000 อ่ะแต่ว่า ICP มันลงไง ลงอ่ะไม่เป็นไรหรอกมันแค่ 11.5 เดี๋ยวขาขึ้นอ่ะตวัดนั้นนิดเดียวมันก็ขึ้นไป20 บาทได้แล้วตัว ICP นะ แล้วก็มีดอกเบี้ยตั้ง 8% จะไปกลัวอะไรอย่าไปกลัว คือผมว่าไอเหรียญพวกนี้ที่ผมซื้อผมว่าเก็งไว้ว่ามันจะดีอ่ะ ก็คือมีเหรียญหลักเหรียญรองเหรียญอะไรครบทุกอย่างอ่ะ CHN นี่ก็น่าเก็งนะผมว่า แต่วันนี้ไม่ต้องพูดถึงแค่ ICP อ่ะซื้อไปเลย ซื้อได้เก็งไว้ ใครแบบงบน้อยอ่ะแต่ว่ามี 5,000 อ่ะแล้วอยากได้ 50,000 อ่ะก็เก็งเหรียญนี้ยังได้นะ ซื้อไปเลยเผื่อบิตคอยน์ขึ้นไปเป็นแสนอ่ะตัวนี้มันจะขึ้นเป็น5 เท่า 6 เท่าได้นะบอกเลยเป็นไปได้อยู่เพราะว่า Market Cap มันก็ไม่ได้เยอะมันสำคัญที่ Market Cap อ่ะมันดูได้ยังดูได้แล้วเห็นไหม ICP มันอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะดูเนี่ยเห็นป่ะ Bitcoin มัน Market Cap 45,000 45 trillion อ่ะเยอะนะ มันจะขึ้นยากเพราะอืดมันต้องใช้เงินเยอะมันต้องอืดอ่ะมันจะใช้เงินเยอะเพราะว่า Market Cap มันใหญ่อะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆอะเป่าแป๊บเดียวก็ปลิวแล้วเป่าผู้เดียวก็ขึ้นแล้ว ICP มันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะโหอยู่ไกลอยู่นะ หาไม่เจอเลย ICP หาไม่เจอ ลูน่าตีเห็นไหมก็ยังติดอยู่ใน1 ใน 100นะผมว่า ICP หาไม่เจอ ผมหาไม่เจอมันอยู่อันดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แต่เคยเห็นอยู่แวบแวบแวบอ่ะ นี่ไงก็อยู่เนี่ยมันประมาณ193 ล้าน billion เอง เนี่ยน้อยนะเพราะว่า เท่ากับถ้าเกิดจะไปเทียบ1 trillion อ่ะ มันต้องขึ้นไป5 เท่าอ่ะ ขึ้นไปแค่2 trillion ยัง เศษเสี้ยวของบิตคอยน์ <laughs> เราคิดดูถ้าบิตคอยน์อ่ะ เหมือนมันมีค่าประมาณ1 ใน 100มั้งเนี่ยรู้สึก1 ใน 100 <laughs> ไม่รู้อ่ะน้อยมากอ่ะ เท่ากับสมมติบิตคอยน์มี100อ่ะอันนี้อาจจะแค่ 0.5 50 ตังค์อ่ะอะไรเงี้ย ถ้าบิตคอยน์100 บาทอ่ะอันนี้เท่ากับ50 ตังค์อ่ะ วัดกันแล้วกัน <laughs> มันน้อยขนาดไหนเทียบกัน ก็ให้ดูว่ามันก็เลยเป็นพอมันตัวเล็กอ่ะมันแต่ว่ามันก็ถือว่าไม่ได้เล็กมากขนาดที่ว่าอันดับท้ายๆนะนี่มันติด1 ใน 20 30อยู่นะ193อ่ะ193 billion อ่ะ มันก็ติดอยู่1 ใน 120อยู่นะก็ติด1 ใน 20 30นะ top 20 30อยู่ก็ไม่ได้เหรียญแย่นะเหรียญมีสภาพคล่องประมาณนึงอ่ะ ก็ดูเอาละกันนะ เนี่ยไอ้คิดไว้แค่เนี่ยทุกอย่างอ่ะมันคือความเสี่ยงมันก็ต้องเดาอ่ะ มันไม่ใช่ว่า เหรียญ BTC เหรียญ Ethereum มันไม่เสี่ยงมันก็เสี่ยงหมดนะ <laughs> ว่าไอเหรียญเนี่ยมันก็เสี่ยงเรื่องของแอปล่มแอปล้มก็ต้องเสี่ยงอ่ะของเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอา ถ้าอยากจะเอาเงินเยอะๆอ่ะมันก็ต้องเล่นกับไฟ เท่านี้แหละตัดคลิป